อานุภาพหลวงปู่ยุคต้นวิชชา พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ กรุงเทพ ตอน ทำไมพระของขวัญ พระผงวัดปากน้ำถึงศักดิ์สิทธิ์และมีอานุภาพมาก ต่อจากตอนที่แล้ว หลวงปู่ท่านเคยพูดว่า คนที่ได้พระของขวัญไป จะมีสมบัติติดตัวพันล้าน ซึ่งการที่หลวงปู่ท่านเปรียบเทียบอย่างนี้ เพราะการถวายปัจจัย ยี่สิบห้า บาท เพื่อสร้างโรงเรียนพระปริยัติในช่วงนั้น เป็นการทำบุญถูกเนื้อนาบุญ คือถูกองค์พระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เพราะได้ทำกับหลวงปู่และพวกที่เข้าถึงพระธรรมกายโดยตรง ดังนั้นแม้จะทำบุญจำนวนน้อย เวลาบุญส่งผลก็จะได้มาก และแม้ทำบุญจำนวนมาก เวลาบุญส่งผลก็จะได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นทัพทวี เหมือนบัณฑิตในกาลก่อนที่ได้ถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียงพระองค์เดียว เวลาบุญส่งผลก็ทำให้เขาได้เป็นถึงพระเจ้าจักรพรรดิ มีสมบัตินับอนันต์ นับภพนับชาติไม่ถ้วนเลยทีเดียว แม้ว่าในบางครั้ง หลวงปู่ท่านอยากจะให้พระของขวัญแก่ผู้ใดเป็นการส่วนตัว ท่านก็ยังต้องให้ผู้นั้นบริจาคปัจจัย ทำบุญสร้างโรงเรียนพระปริยัติให้แก่วัดเหมือนกัน เพราะท่านถือว่าท่านผลิตพระของขวัญออกมาก็เพื่อวัด ไม่ใช่ทำเพื่อส่วนตัว ดังนั้นจึงมอบพระของขวัญให้ผู้ใดไปเปล่าๆไม่ได้ ที่สำคัญหลวงปู่ยังประกาศไม่ให้ใครนำพระของขวัญออกไปแจกนอกวัด อย่างครั้งหนึ่ง สมเด็จป๋า หรือก็คือสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด ได้พูดกับหลวงปู่ว่าจะขอพระของขวัญจากหลวงปู่เพื่อเอาติดตัวไปตามหัวเมืองต่างๆ และเมื่อใครต้องการก็จะให้เป็นของขวัญแก่เขา ซึ่งหลวงปู่ก็บอกว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ พระของเรามีคุณภาพจริง ผู้อยากได้ต้องมาเอาเอง ถ้าเอาไปอย่างนั้นของดีก็กลายเป็นของเก๊ ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใส และหลวงปู่ยังพูดแถมท้ายอีกว่า อย่ากลัวเลย แปดหมื่นสี่พันองค์ สองหนก็ไม่พอแจก ซึ่งก็เป็นจริงอย่างที่หลวงปู่พูดไว้ไม่มีผิด ทั้งๆที่วัดไม่ได้ทำใบปลิว แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์อะไรใหญ่โตเลย แต่เมื่อคนที่ได้รับพระของขวัญจากหลวงปู่ไปแล้ว ได้เจออานุภาพและเรื่องราวความมหัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อ ก็ทำให้ข่าวความศักดิ์สิทธิ์ของพระของขวัญ แพร่สะพัดกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้มีคนข้ามน้ำข้ามทะเล เหมารถเหมาเรือ แห่กันมาจากต่างจังหวัด จากต่างประเทศ เพื่อขอรับพระของขวัญกันอย่างเนืองแน่น ประดุจวัดปากน้ำมีงานมหรสพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันวิสาขบูชา มีคนเดินทางไปรับพระของขวัญมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน จนทำให้หลวงปู่ท่านต้องย้ายสถานที่แจกพระของขวัญ ไปที่พระอุโบสถ โดยจัดระบบระเบียบในการมอบพระของขวัญใหม่ โดยหลวงปู่ท่านจัดให้มีพระภิกษุคอยจัดคนเข้าคนออกจากอุโบสถคนละประตู คือประตูหน้าเป็นทางเข้าไปรับพระ และเมื่อรับแล้วให้ไปออกทางประตูหลัง และแต่ละรอบของการรับพระนั้น หลวงปู่ท่านจะให้คนทยอยเข้ามาเต็มอุโบสถก่อน จากนั้นท่านก็สั่งปิดประตู ซึ่งเมื่อสาธุชนทยอยกันรับไปเรื่อยๆ จนคนในอุโบสถเริ่มน้อยลงแล้ว หลวงปู่ท่านจึงสั่งให้เปิดประตูรับคนเข้าไปใหม่ ติดตามเรื่องราว ทำไมพระของขวัญพระผงวัดปากน้ำถึงมีความศักดิ์สิทธิ์และมีอานุภาพมากได้ต่อในตอนต่อไป